ในละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยจะมีนางในนางกำนัลนางข้าหลวงอันนี้อยากทราบมากๆเลยค่ะว่ามีการแยกแบ่งแตกต่างกันยังไงอันนี้คุณครูช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ในเขตพระราชฐานฝ่ายในเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของสตรีจำนวนมากทั้งที่เป็นเจ้านายนะครับแล้วก็ทั้งที่เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามต่างๆรวมไปถึงคนที่มีหน้าที่ในงานด้านต่างๆซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐานฝ่ายในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกสตรีเหล่านี้ว่านางในแต่ว่าโดยหน้าที่นะครับโดยหน้าที่แล้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งลำดับชั้นกันอยู่พอสมควรถ้าไม่นับในฐานันดรของเจ้านายแล้วเนี่ยก็จะมีชั้นที่รองลงมาก็ได้แก่บรรดาคุณท้าวต่างๆนะครับเช่นคุณท้าววรจันทร์
ค่ะ
คุณท้าวสมศักดิ์นะครับที่มีหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชางานในด้านต่างๆนะครับอาจจะเป็นเจ้าจอมหรือเจ้าจอมมารดาท่านสำคัญนะครับมาทำหน้าที่นี้รองลงไปก็จะเป็นกลุ่มเจ้าจอมที่เรียกกันว่าเจ้าจอมอยู่งานนะก็จะมีงานด้านต่างๆที่ให้ปฏิบัติเช่นเจ้าจอมอยู่งานพัดเจ้าจอมอยู่งานพระบังคนนะครับทุกคนก็จะมีหน้าที่ส่วนนางกำนัลก็ถ้าเรามองในแง่คือคนที่คอยดูแลเจ้านายนะครับเช่น
อืม ค่ะ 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 อืม
ดูแลในเรื่องส่วนพระองค์ต่างๆนะครับที่จะต้องมีพระกิจส่วนพระองค์นะครับรวมถึงเป็นนางข้าหลวงข้าหลวงในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นคนที่ขึ้นอยู่กับเจ้านายในตำหนักไหนๆในส่วนไหนๆในพื้นที่นั้นๆฉะนั้นเนี่ยในเขตพระราชฐานฝ่ายในไม่ได้มีแค่ตำหนักเดียวก็คือจะมีเจ้านายหลายพระองค์แล้วก็จำนวนหลายตำหนักมากฉะนั้นก็จะพูดกันว่าคุณยวงเป็นข้าหลวงตำหนักพระองค์เจ้าวิลาศคุณคนนั้นเป็นข้าหลวงตำหนักนั้นตำหนักนี้ทุกคนก็จะมีสังกัดของตัวเองอยู่นะครับฉะนั้นืก็อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องของนางข้าหลวงแล้วก็ในความสนุกสนานของบรรดานางในต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราได้เอามาปรุงแล้วเนาะในละครหม่อมเป็ดสวรรค์ของเราที่เราได้หยิบเอาหน้าที่ต่างๆกระจุกกระจิกทั้งเป็นต้นเครื่องเป็นแม่ครัวมีหน้าที่ต่างๆเราก็เอามาปรุงเอาไว้อยู่ในละครโทรทัศน์เรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ของเราครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ของอ มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ